อันนี้ก็ยังบ่ทันได้เป็น อ่าโชคลาภของดวงวิญญาณที่ว่าพี่ชายให้กับแม่ล่างเนาะค่ะ แต่แม่ล่างตีเป็นเนาะค่ะแม่ล่างตีเป็นเป็นก็คือเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
มื้อนี้แม่ล่างจะปล่อยเป็นสองตัวไปก่อนเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็หรือว่า
อีกตัวหนึ่งแน่แม่ล่างจักตัวใดก่อครับ
อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ เอาเป็นสามตัวเลยก็ได้ค่ะแม่ล่างปล่อยสามตัวเลย
เออสามตัวเอาสามตัว
วันนี้เป็นสามตัวห้าเจ็ดหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ล่างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ ที่ได้เข้ามาติดตามแม่ล่างพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะ หรือว่าอ่าพ่อน้อยแล้วก็น้องแต้วแล้วก็พ่อเหมือนเนาะค่ะอ่า เมื่อนี้เนาะค่ะแม่ล่างก็จะขอแก้งข่าวบอกเนาะค่ะหลังจากที่แม่ล่างเนาะค่ะได้ไปร่วมเป็นเจ้าภาพอ่า ก็คือเป็นอ่าเสบียงอาหารเนาะค่ะหรือว่าเป็นนิมนต์พระเนาะค่ะที่ว่าอยู่ที่ อ่าของพ่อปู่อนันตคราชเนาะค่ะอยู่ที่ยโสธรเนาะค่ะที่อ่าของน้องแต้วเนาะค่ะสถานที่ตรงนั้นเนาะตั้งแต่ที่ผ่านมาเนาะค่ะแม่ล่างก็แสดงความดีใจนำเด้อค่ะที่ว่า เอฟ ซี เนาะค่ะหรือว่าสายบุญท่านใดที่เพิ่นได้เข้ามาติดตามเนาะค่ะหรือว่าท่านใดผู้เพิ่นได้ เห็นตัวเลขเนาะค่ะอยู่ที่แผ่นผ้าสีขาวเนาะค่ะที่แม่ล่างเนาะค่ะได้เอาไป แปะไว้ติดไว้เนาะค่ะก็คือเม็ดเดียวเนาะค่ะอย่างที่ไม่ได้กลับเนาะค่ะก็คือสองเจ็ดเนาะค่ะอ่าสำหรับถามว่า เอฟ ซี เนาะค่ะหรือว่าลูกศิษย์ของแม่ล่างเนาะค่ะทุกท่านที่ได้โทรมาถามแม่ล่างว่าแม่ล่างตัวเลขสองเจ็ดนั่นที่มาที่ไปเป็นจังใดเนาะค่ะวันนี้เนาะค่ะแม่ล่างก็จะขอแจ้งข่าวเด้อค่ะก็เป็นตัวเลขคือของดวงวิญญาณ ของดวงวิญญาณคือของพี่ชายหรือว่าน้องชาย ญาติของแม่ล่างเนาะค่ะที่เสียไปเนาะแม่ล่างได้ไปขอให้เนาะค่ะไปก็คือว่าเป็นตัวเลขบอกบุญเนาะค่ะอยู่ที่แผ่นผ้าที่แม่ล่างได้เอาไปพื้อให้เนาะค่ะมื้อนั้นเนาะก็คือในวันงานเนาะค่ะมื้อนั้นที่ว่าเป็น
เบื้องไหน
มื้องานแก้บนเนาะค่ะมื้อนั้นเนาะอ่าแม่ล่างก็แสดงความดีใจอีกครั้งเด้อค่ะสำหรับกับท่านเนาะที่ท่านใดได้มีโชคมีลาภลอยเนาะค่ะกับแม่ล่างพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะหรือว่าดวงวิญญาณเม็ดเดียวสองเกตเนาะค่ะอ่าแม่ล่างก็ อ่าแสดงความดีใจและก็อย่าลืมนะคะท่านใดที่ได้โชคลาภลอยนำกับของดวงวิญญาณเนาะค่ะญาติของแม่ล่างที่ผ่านมาเม็ดเดียวสองเจ็ดเนาะก็ให้มาร่วมกันเป็นสะพานบุญนำกันกับแม่ล่างเด้อค่ะอ่าก็ให้โทรมาหาแม่ล่างเนาะค่ะตามเบอร์โทรเนาะ อันนี้แม่ล่างก็จะขอแจ้งข่าวบอกบุญไปก่อนเนาะค่ะเนาะตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม เจ็ด ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเด้อค่ะ เอฟ ซี อ่าถ้าท่านใดเนาะอ่าที่ท่านได้มีโชคลาภลอยของงวดที่ผ่านมาเนาะ สำหรับของงวดจะถึงนี้เนาะค่ะที่วันนั้นน้องแต้วเนาะค่ะเพิ่นได้ลั่นปากว่าจะไว้ว่าถ้าโชคลาภลอยถ้าเลขออกเนาะค่ะเพิ่นว่าจะเอามีหมอลำเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนาะค่ะแม่ล่างก็จะเป็นตัวแทนให้กับลูกสาวก็คือน้องแต้วเนาะค่ะอยู่ที่อ่าพ่อปู่อนันตคราชเนาะค่ะอยู่ที่ยโสธรเด้อค่ะเด้อแม่ล่างก็จะเป็นตัวแทนให้กับเพิ่นเนาะค่ะอ่าอย่าลืมเนาะค่ะเพราะว่า ท่านใดเนาะค่ะมีโชคลาภลอยเด้อค่ะก็อย่าลืม มาร่วมบุญนำกันเด้อค่ะ ค่าหมอลำเนาะค่ะบ่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทเนาะค่ะค่าหมอลำเนาะกะท่านใดได้มีโชคลาภลอยเนาะค่ะมื้อนั้นเนาะก็ให้มาร่วมมาซอยเพิ่นเด้อค่ะมาซอยแม่ล่างเนาะค่ะมาซอยเอาบุญนำกันเพื่อว่าเพิ่นจะโปรดภัยให้กับเฮาอีกต่อไปเนาะค่ะสำหรับกับดวงวิญญาณเด้อค่ะเมื่อคืนเมื่อคืนก่อนเนาะค่ะเพิ่นมานั่งคุยกับแม่ล่างก็คือเป็นคนที่ให้แม่นก็จะมีสองคนเด้อค่ะน้องชายแม่ล่างแล้วก็สิมีเป็นพี่ชายของแม่ล่างเนาะค่ะเพิ่นเคยให้โชคลาภลอยถูกมาแล้วห้างวดเด้อค่ะให้เข้ามาแล้วห้างวดเนาะค่ะเพราะว่า อาจจะหลุดงวดหนึ่งก็เป็นแปดหกศูนย์ของงวดก่อนเนาะค่ะของงวดก่อนหลุดแต่ว่าหลุดแต่ว่าหังไปออกเล่าเด้อค่ะ ไปออกเลขเล่าออกตรงเลยค่ะออกตรงเป๊ะสามตัวเนาะค่ะแล้วกับเพิ่นกับมาแก้มือใหม่ให้ก็คือเป็นงวดของที่ผ่านมาก็คือเม็ดเดียวสองเจ็ดเนาะค่ะสำหรับมือขึ้นก่อนเนาะค่ะเพิ่นมานั่งคุยกับแม่ล่างว่านางอันนี้ก็คือเป็นพี่ชายของแม่ล่างเนาะค่ะเพิ่นมาเว้าว่าละ เอาจังสี่เด้อ กูอยากได้กองบุญเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้อ่าแฟนน้องแต้วบวชให้แม่ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้แฟนน้องแต้วบวชให้เนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้แม่ล่างแล้วก็น้องแต้วเฮ็ดบุญให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยว่าอ้ายสิเฮ็ดให้ ให้หมู่สูรวยเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นนั่งคุยกับแม่ล่างเนาะแม่ล่างเลยว่าอันได้แล้วเจ้าเสียเฮ็ดจังใด กูบ่อยากยายได้หยังหลายดอกกูอยากให้อัน ผัว ผัวไอ้แต้วบวชให้แน่เพิ่นว่าให้มันโกนหัวกูแน่เพิ่นว่าเนาะค่ะเพราะว่าพี่ชายของแม่ล่างที่เพิ่นเสียไปแม่ล่างบ่ทันได้เฮ็ดบุญให้ แม่ล่างก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วบัดที่นี่เอาพญานาคมาให้แล้วเราเสียจังไดหินนั่นล่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเพิ่นว่าเนาะค่ะ บาดนี้แม่ล่างก็เลยตีเนาะค่ะอันนี้ก็แค่เป็นแนวทางเด้อค่ะอันนี้แค่เป็นแนวทาง แม่ล่างกะ ขอก็แค่เป็นความตัวเลขที่แม่ล่างมักเนาะค่ะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้เป็น อ่าโชคลาภของดวงวิญญาณที่ว่าพี่ชายให้กับแม่ล่างเนาะค่ะ แต่แม่ล่างตีเป็นเนาะค่ะ แม่ล่างตีเป็นเป็นก็คือเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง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 เร็ว
เจ็ดหนึ่ง
แม่นค่ะ
พิมพ์เลย
พิมพ์เลยพิมพ์รอพิมพ์รอ
อันนี้แม่ล่างตีเป็นคือเกตหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
เกตหนึ่งอันนี้ก็แค่เป็นแนวทาง แต่ว่าอันนี้ก็คือแค่แม่ล่างปล่อยไปแค่แบบว่า แค่เป็นตัวเลขที่ชอบเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นสามตัวเนาะค่ะ อันนี้ก็คือแม่ล่างมัก แต่ว่าดวงวิญญาณเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยเด้อค่ะ เอฟ ซี
ครับ
ยังบ่ทันได้ปล่อยแต่แม่ล่างจะไปขอก็คือเป็นวันพระใหญ่ของงวดจะถึงเนาะค่ะ วันพระใหญ่ก็ตรงเป็นมื้อวันที่เท่าใดแม่ล่างก็ยังบ่ทันได้เบิ่งปฏิทินเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ล่างก็จะขอเอาเป็น
ปล่อยสิปล่อยสองตัวไปก่อนบ่แม่ล่าง
อ่าแม่นค่ะมื้อนี้แม่ล่างจะปล่อยเป็นสองตัวไปก่อนเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็หรือว่า
อีกเทื่อนึงแน่แม่ล่างจักตัวใดก่อครับ
อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ เอาเป็นสามตัวเลยก็ได้ค่ะแม่ล่างปล่อยสามตัวเลยวันนี้แต่ว่าเป็นแค่แนวทาง
เออสามตัวเอาสามตัว ครับ
เนาะค่ะ เป็นแค่แนวทาง แต่ว่าสำหรับ
ตัว ตัวไหนก็ครับเว่าใบเบิงที่ว่าปล่อย
สามตัว
ถ้าเป็นสามตัวห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่งครับหนึ่งครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่ะ ห้าเจ็ดหนึ่งเด้อทุกคนได้เบิดแล้วมื้อนี้
ห้าเจ็ดหนึ่งครับผม
ห้าเจ็ดหนึ่งอันนี้แค่เป็นแนวทางเด้อค่ะเอฟซี
เฮา ครับปล่อยปล่อยเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนเนาะ
แม่นค่ะ แต่อย่าฝ่าว่าแม่ล่างเป็นหยังคือมักเลขตัวนี้
อืม
แม่ล่างบอกได้เลยเนาะค่ะว่า
ครับ
แม่ล่างมั่นใจอยู่แต่ว่าแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ
อืม
แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อึ๊บโอ้ยนั่นโอ้ยตกใจเบิดเลย
เนาะค่ะ
อืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเด้อค่ะ เอฟ ซี
ห้าเจ็ดหนึ่งอืม
ค่ะ
ครับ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 
แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องไปที่
ครับแคปไว้ครับ
แม่นค่ะ
นู่น
จังถะล่อเนาะค่ะ
ครับผมครับผม
อันนี้ก็แค่เป็นแนวทางของแม่ล่างพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะ เป็นตัวเลขแค่มักเนาะค่ะ เพราะว่าพี่ชายเพิ่นบอกให้แม่ล่างว่าเอาพญานาคไปเพิ่นว่าเนาะค่ะ แม่ล่างก็เลยตีเนาะค่ะ อันนี้แค่แม่ล่างตีเองเด้อค่ะ
อืมครับโอ้ยได้หอดสามโตได้หอดสองโตเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
งามเนาะ
เจ็ดหนึ่ง
งามงาม
เจ็ดหนึ่งตัวเดียว
หืม
เจ็ดหนึ่งตัว
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งตัวเดียวเอา
เดียว
บ่
เอาหาไปใส่หลักร้อยซื้อน่ะ
<laughs>
อ๋อครับครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเด้อค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
เอฟ ซี แต่ว่าเอาความมั่นใจที่สุดก็คือล่อดวงวิญญาณว่าเพิ่นสิเอามาให้ตรงกันเปะบอเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ล่างจะไปจุดธูปเนาะค่ะ ของงวดที่ผ่านมา ถามว่าที่ผ่านมาแม่ล่างจุดได้ตัวใด แม่ล่างจุดได้สามสองเจ็ด
อืม
สามสองเจ็ดเด้อค่ะ แม่ล่างให้เบิ่งก็ได้ค่ะ สามสองเจ็ดเม็ดเดียวเลยเนาะค่ะ ของงวดที่ผ่านมาของดวงวิญญาณเนาะ แต่งวดนี้เพิ่นก็บอกว่าจังได
อาธาตุ
ก็เลยได้เพิ่นก็เลยได้เขียนให้สองเจ็ดกับเลขบอก
พี่ซ้ายนะครับนี่
แม่นค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะเลขธูป
สามสองเจ็ดเอา
ค่ะ
นี่แหละ
โอเคครับผมเดี๋ยวรอ
มีหลักฐานอยู่เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวรอใกล้ๆวันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
<laughs> ค่ะ
สำหรับแนวทางของแม่ร่างนะครับมันจะเดินทางไปที่ปู่อนันตนคราชนะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
ยังไงยังไม่ทราบ
ครับยโสธร
ยโสธร
แม่นค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ร่างมากครับผมขอบคุณ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีคัรับผม
บ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม